สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เรามาให้3รัฐนะคะ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียตัวนี้3รัฐแนวทางตัวเลขนะคะ แนวทางตัวเลขเลขที่น่าจะมาคืนนี้นะคะ เลข3รัฐนะคะ วันนี้วันที่12ค่ะ ตุลาคมนะคะ ปี66นะคะ3รัฐตัวนี้เม็ดเดียว เม็ดเดียวอยู่ที่82นะคะ เม็ดที่2ก็42นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เม็ดกันก็อยู่ที่83ค่ะ เม็ดกัน83 84นะคะ83 84นะระวังเบิ้ลนะคะ ระวังเบิ้ล ระวังเบิ้ลก็จะเป็น22ค่ะนะ ตัวนี้82 84 83นะคะ แล้วก็85ค่ะ นี่ค่ะ นะ85กันให้3ชุด ตัวนี้เม็ดเดียว เม็ดที่2นะคะ ระวังเบิ้ลค่ะ ตัวนี้ วันนี้อาจจะเบิ้ลได้นะคะ เบิ้ลก็จะเลขเบิ้ลนะ ชนอยู่ที่22นะคะ นะตัวนี้เยอรมนีอังกฤษรัสเซียนะคะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดนะคะ สายรูดก็ฟัน2ค่ะ ฟัน2รอง8แค่นั้นเอง นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ตัวนี้ตามสูตรนะคะ บอกก่อนนะคะ เลขตามสูตรค่ะ